สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่ผมตัวโสเมียน้องที่ใน Roblox map sol's RNG นั่นเองนะ เป็น map แนวสุ่มทุกคนนะสุ่มเอฟเฟกต์รอบตัวเราอะนะ มานี่ทุกคนนะก็ผมได้แล้วทุกคนนะ1ใน 2,304 ทุกคนนะก็ได้มานะเป็น map แนวแบบว่าสุ่มแบบว่าเอฟเฟกต์เท่ๆทุกคนนะแค่นั้นแหละ ก็เอาไปอวดเพื่อนนะประมาณนั้นทุกคนนะก็เมื่อเราเข้าเกมมาก็จะมี roll ตรงนี้ทุกคนให้เราทำการกดนะเพื่อเป็นการเล่นเกมนี้ <laughs> แค่นี้ทุกคนนะแล้วก็พวกแบบว่าเพิ่มโชคเพิ่มอะไรก็ต้องไปหาเอาทุกคนนะแบบเพิ่มแบบว่าโอกาสได้เนาะ ซื้อจากร้านค้าทุกคนไม่ก็ไปเก็บเอานะตาม map ทุกคนเนี่ยประมาณนี้ เป็น map ที่แบบว่าต้องใช้ดวงใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะก็จะมีระดับบอกนะว่าระดับอะไรบ้างทุกคนนะ ก็ผมเพิ่งได้ก็นะเมื่อกี้นะอัดคลิปไม่ทันนะก็นะ1ใน 2,300 ทุกคนนะ304นะผมได้เมื่อกี้ นี่ทุกคนนะก็สุ่มไปเรื่อยนะ ก็จะ รู้ว่าผมจะได้อะไรเฮ้ยเมื่อกี้คืออะไร <laughs> อันนี้คือผมเพิ่งเล่นทุกคนนะเนี่ยก็เพิ่งสุ่มไป234ทุกคนนะสุ่มหลังใหม่มานะก็ได้มาเยอะอยู่ทุกคนนะ โอเค สุ่มไปเรื่อยทุกคนนะผมไม่รู้ว่ามันกด auto สุ่มยังไงนะ หรือว่าต้องไปปลดล็อกอะไรหรือเปล่าแบบให้มันสุ่มเองอะไรเงี้ยเนี่ยกดตรงเนี้ยมันกดไม่ได้ทำไมอะ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าทุกคนนะซึ่งต้องทำภารกิจนะ เป็นร้านค้าทุกคนนะร้านการทำงานใช่ไหมโอเค ก็ต้องเอาพวกระดับนี้ทุกคนนะมาแลกนะก็กด auto add เข้าไปนะมันสุ่มก็จะ add ให้อัตโนมัติเลยนะทุกคนนะสุ่มจากอันนี้นะ ก็จะได้เหมือนได้อะไรสักอย่างนึงนะมันได้อะไรได้โบนัสทุกคนนะได้ Lucky Glove นี่ทุกคนนะ 25% นะ ความโชคดีประมาณนี้นะ แล้วก็ buff พิเศษด้วยนะทุกคนนะในการทำภารกิจนี้เนาะโอเคก็ง่ายนะผมว่า <laughs> มั้ง โอเคเรามาสุ่มไปเรื่อยทุกคนนะสุ่มไปเรื่อยผมว่าต้องมีแหละมันต้องออกเลยทุกคนนะ ผมเคยเห็นออกใน1ในล้านนะคนนะก็ยังมีนะเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเท่มากเลยนะ1ในล้าน ที่เอาไปขายน่าจะได้ราคาแบบสูงทุกคนนะโอเค ต้องไปเอาอันนี้ทุกคนนะเป็นภารกิจเอ้าตกโอเคมันเป็นแบบว่าโชคอะทุกคนเราต้องไปเอานะสำหรับใครยังไม่เคยเล่นทุกคนแบบนี้นะก็แค่นี้ทุกคนนะระบบเกมก็ประมาณนี้ทุกคนนะแบบสุ่มของไปเรื่อยๆทุกคนนะสุ่มนี้ไปเรื่อยๆกด โลไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ของดีๆทุกคนนะแล้วก็มาโชว์กันนะ <laughs> โอเคแล้วก็ boost lucky หน่อยทุกคนนะที่ผมไม่มี luck เลยโอเค อ่ะ lucky ตรงนี้ทุกคนนะมาเอานะปุ๊บก็จะได้โชคตรงนี้ทุกคนเห็นไหม 30% เนี่ย luck เนี่ยทุกคนนะความโชคดีนะโอเค หรือว่าผมจะโชคดีไหมโอเคก็นำมา craft กันดีกว่านะลืม craft อ่ะเรียบร้อยฮะ craft แล้วไงต่อได้อะไร ครับโอเคเรียบร้อยฮะ แล้วไงต่อ <laughs> แล้วไงก็เสร็จแล้วใช่ไหม ครบยังครบยัง เอาเลยคนนะภารกิจก็อยู่ตรงนี้นะ โอเคมันจะเหลืออันนึงก็ป่ะ เฮ้ย วิน1ใน900ทุกคน เฮ้ยไหนโอ้ วันนี้ทุกคนนะวิน1ใน900เป็นลมนะ โอเค อ่ะตกโอเคทุกคนนะได้ไปอีกแล้วอันใหม่ฮะ1ใน900ทุกคนนะอุ้ย เจ๋ง <laughs> อย่างเท่ทุกคนนะ อันนี้แหละโอเค ครับเสร็จยังเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมเล่นโง่ๆหน่อยทุกคนนะเพราะว่าเพิ่งเล่นนะโอเค ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดทุกคนนะ ก็ขออภัยด้วยนะถ้าทำอะไรแบบโง่ๆนะโอเค นะอันนี้เสร็จยังโอเคเสร็จแล้วครับ อ่ะ ต่อไปก็อันนี้ต่อนะ อันนี้มันเพิ่มอะไรอะ สำคัญมากไม่ใช่สำคัญมากสำหรับ ฐานในการคราฟอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนนะเปลี่ยนนะได้โชคมาแล้วทุกคนนะโชค1นาที 30% โอเค มาดูที่ได้อะไรบ้าง โอ้โหนี่คือโชค 30% เลยเนี่ยโอเค โคตรเกลือทุกคนนะขนาด มีโชคเนี่ยโชค 30% น่ะ แล้วผมนี่เกลือจริงเลยรหัสนี้ โอเคมาใช้น้ำยากันทุกคนนะผมมีตั้ง3อันผมยังไม่ใช้เลยแล้วก็เกียร์เบสิกฮะอันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหมที่เราคราฟเนี่ย เป็นวัสดุที่สำคัญมากเลยโอเค ใช้ อ๋อมันเป็นของใช่ไหมทุกคนนะของแบบ ของสวมใส่เหรอ อ๋อเพิ่งรู้ทุกคนนะนึกว่ามันทำอะไรได้แบบเพิ่มโชคอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ โอเค เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร เห็นไหมทุกคนนะตรงสีเทาๆเมื่อกี้ อ๋อเป็นการคราฟทุกคนนะอย่างนี้นี่เองโอเคคราฟเป็นของน่าจะเป็นของนะเอาน้ำยา speed หน่อย speed potion นะทุกคนนะ ใช้เวลาในการสุ่มนะเร็วใช่ไหม หมดแล้วทุกคนนะ speed หมด <laughs> โอเค อุ้ย INK ทุกคนนะ1ใน700มาไหนโอ้ทุกคนเฮ้ย เลือดออกดูทุกคนนะโอ้โหดำมืดมากเลยทุกคนดู INK 1ใน700เป็นไงทุกคนนะ ที่ อย่างเท่เลยทุกคนนะ ทุกคนเลือดสีดำนะเลือดหรือเปล่าหรือว่าหมึก เฮ้ยเจ๋งเจ๋งโอเคได้อีกแล้วทุกคนนะได้ของใหม่มาอีกแล้ว INK ทุกคนนะ1ใน700นั่นเองนะ โอ้ยชอบชอบชอบอันนี้เท่มากเลยคนนะใช้นี่แหละ <laughs> อันนี้เดี๋ยวทุกคนนะต่อไป ผมเห็นว่ามันมีที่ใส่อยู่นะ อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนนะนี่เนี่ยใส่ได้ใส่ได้เนี่ย ลัก ถุงมือโชคดีเหรอนี่ใช่ไหมทุกคนนะเนี่ยเฮ้ยถุงมือโชคดี เนี่ย ถุงมือโชคดีทุกคนนะ อ๋อก็จะเพิ่มโชคใช่ไหม อ๋อ 100% นะ 100% สวยเลยสวยเลยทุกคนแล้วผมเก็บขวดอะไรก็ไม่รู้ได้ทุกคนนะเนี่ยขวดฝนเหรอโอเค ใส่ได้ไหมอ่ะ ใส่ขวดฝนได้ไหม ใส่ตัวเนี้ย L เนี่ย ไม่ได้ทุกคนนะขวดฝนมันไม่เกี่ยวเหรอ โอเคไม่น่าเกี่ยวมั้ง โอเค มันจะมีของ drop ด้วยทุกคนนะแล้วแต่เลยดูเฮ้ย forbidden เหรอ forbidden ทุกคนนะ1ใน404เฮ้ยเอาว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ทุกคนนะกริส ว่าความผิดพลาดทุกคนนะโอ้โหอะไรเนี่ย เออยากทุกคนนะนี่ก็ถือว่าจะได้นะ โอเคได้มาแล้วฮะเกมเรามาครับเจ้าลูน่าลูน่า device เนี่ย ต้องการลูน่าทุกคนนะในการคราฟอีกอันนึงไม่รู้ว่าอะไรนะนี้น่าจะเป็นของแต่งกายป่ะโอเคซูมไปซูมไป เฮ้ยยังเกลือเหมือนเดิมเลยทุกคนนะอุ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม สีม่วงดึงได้เท่าไหร่วะเลขหลักอะไรวะเมื่อกี้ เลขหลักหมื่นหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทันนะ เกือบแล้วคนนะเกือบแล้วเพราะต้องไปเอาโชคหน่อยว่ะเอาโชคตรงนี้ก่อนนะคนนะ เดี๋ยวตรงนั้นคืออะไร ดูเห็นไหมเขียวๆอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ เขียวๆทุกคนเฮ้ย อะไรอ่ะ what เดี๋ยวนะไม่รู้ทุกคนนะ อะไรเนี่ย วินอะไร อะไรสักอย่างนะทุกคนนะเพิ่ม energy วินเหรออะไรวะ อันนี้เป็นเกียร์ใช่ไหมเกียร์ป่ะ มันจะไม่ใช่ <laughs> ผมเป็นของเฉยๆทุกคนนะใช้ไม่ได้นะ เป็นของเฉยๆของเอาไว้คราฟมั้งถ้าจำไม่ผิด ทุกคนนะได้แล้ว <laughs> ได้วินอีกแล้วทุกคนนะ1ใน300นะใส่ไป เราไม่ต้องใส่แล้วเรามีแล้วไม่ต้องเอาหรอกโอเค <laughs> ได้วินทุกคนนะ โอเค นี่ผมสุ่มมา400แล้วนะทุกคนนะยังไม่ได้อะไรดีๆเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน ได้แล้ว1ใน 7,000เฮ้ย อะไรเนี่ยฮาศาสตร์เหรอ ทุกคน <laughs> ในที่สุด1ใน 7,000เต็มมาถึงหมื่นโอเคได้แล้วทุกคนนะ1ใน 7,000ใส่เข้าไป นี่ทุกคนนะ ฮาศาสตร์เหรอเฮ้ย หูอย่างเท่ทุกคนนะดูในสุดเราก็ได้แล้วนะทุกคนนะ อย่างน้อยก็เกือบถึงหมื่นทุกคนนะตั้งใจว่าจะถึงหมื่นนะคลิปนี้แบบ1ในหมื่นอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงนะเป็นไรทุกคนนะ 7,000 ก็พอใจแล้วทุกคนนะเนี่ย 7,000 นะ1ใน 7,000 ทุกคนนะเอ้ยจะได้เลยนะผมสุ่มไป497ทุกคนนะได้นี่มานะหาศาสตร์เท่ทุกคนนะเป็นนิวเคลียร์นะใช่ไหม คล้ายๆนิวเคลียร์นะเนี่ยทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะเอ้ย อย่างเท่ทุกคนนะ ชอบมากเลยว่ะทุกคนนะเกมนี้เอฟเฟกต์มันเท่ดีว่ะถึงแม้จะทำอะไรไม่ได้ก็ตามนะหรือว่ามัน PP ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะทุกคนนะไม่รู้แฮะรู้ว่ามัน PP ได้ไหมนะอาจจะได้ทุกคนนะเพราะผมเห็นอยู่นะมันมีคำว่า PP อยู่หรือเปล่าวะโอเคมาเลยละกันนะสำหรับคลิปนี้แล้วเฮ้ยผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ไปครับ บาย